สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับผมเนสหมอดูจิตตายิปซีนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มาดูทำนายไพ่มาทำนายหรือดูดูดวงคนชะตาของคนเกิดวันที่ ไม่ใช่ครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ไพ่ออกมาเป็นอัศวินถือดาบ อัศวินดาบ ก็เอาง่ายๆตอนเนี้ยต้องสู้ต้องฝ่าฟัน ต้องลุย ต้องเผชิญหน้าแล้ว วิ่งหนีมาตลอดทั้งชีวิตแล้ว หนีตลอดทั้งชีวิตก็ไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องเจอ ถ้าหนีไม่พ้นก็ตะบันตะบันตะบันลุยกับมันเลย แต่ว่าใช้กึ๋นหน่อยครับ หมายถึงว่าจะเอายังไงถึงจะชนะมันได้ จะเอายังไงถึงจะเหนือมันได้ จะทำยังไงถึงจะฝ่าฟันไปได้ ก็ไม่ได้ มันก็ฉลาดแกมโกงหน่อยครับ แต่ไม่ได้บอกว่าจะทุจริตหรือว่าจะขี้โกงเขาหรือว่าจะประทุษร้ายหรือจะทำไม่ดีไม่ร้ายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นต้องมีแท็กติก แท็กติกเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์กลวิธีในการที่จะเอาชนะในการที่จะชนะครั้งนี้ชนะไม่ว่าเป็นอุปสรรคทางความรัก อุปสรรคทางการเงิน อุปสรรคทางการงาน หรือว่าอุปสรรคชีวิตต่างๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายหรือว่าการเงินการงานหรือว่าหนี้ปัญหาหนี้สินต่างๆ หรือว่าปัญหาเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย หัวหน้ากวนตีน หรือไม่ก็ลูกน้องกวนตีน หรือว่าโทษอาจจะหยาบไปหน่อยครับ แต่ว่าผมตรงตรงๆครับจริงใจ ใครชอบก็ว่ากันไป ไม่ชอบก็ว่าก็ว่ากันไปครับ แต่โดยเจตนาผมก็คือหวังดีกับทุกทุกคนที่ผ่านมาเห็น หรือว่าสำหรับคนเกิดวันพฤหัสก็ตาม หรือไม่ก็เพื่อนๆทุกคนที่ได้มาเห็นคอนเทนต์หรือการพูดของผมนะครับ ผมก็อยากเห็นชีวิตของทุกคนพ้นทุกข์แล้วก็มีความหวังมากขึ้น หรือว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้นในทุกๆวันได้ครับ เพราะผมก็ทุกทุกวันมาเหมือนกันครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีความทุกข์มากอยู่ดี ไม่ว่าเป็นปัญหาสุขภาพ ปัญหาชีวิต ปัญหาการเงินการงานทุกอย่างมันก็ผมก็มีปัญหาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าผมจะโอ้โหมนุษย์ perfect หรือว่าจะดีกว่าทุกเพื่อนๆไม่ไม่ใช่นะครับ แต่เพียงแต่ผมมีเจตนารมณ์แล้วก็มีอุดมการณ์มีความเป็นตัวเอง มีสิ่งที่ผมเป็นมันสามารถถ้ามันสามารถช่วยเพื่อนๆได้ช่วยทุกคนได้ ผมก็อยากจะใช้มันให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิตตะจิตตะก็คือจิตหัวใจผมความคิดผมที่มันอยากให้ทุกคนเห็นทุกคนดีขึ้น เห็นทุกคนงอกเงยเจริญงอกงามครับ ในชีวิตอะครับ ผมไม่ได้รวยไม่ได้เก่งไม่ได้เลิศเลออะไรครับ แต่ว่าคำพูดผมถ้ามันไปกระชากใจหรือว่าดึงสติใครได้ แล้วทำให้คนคนนั้นคิดได้คิดออก ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาในชีวิตในปัจจุบันไปได้ ผมก็ผมก็ปลื้มครับหมายถึงผมก็ภูมิใจที่แบบผมเป็นหมอดูตัวเล็กๆกันนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคน ได้ดีครับ ครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ พูดมากอาจจะนอกเรื่องไปเยอะ แต่ว่า ใจครับด้วยด้วยใจของผมก็คือ อยากให้เพื่อนๆร่ำรวยมีความสุขได้ดีมีสุขอะครับ ทุกคนล้วนมันเชื่อมทุกคนบนโลกนี้ล้วนพึ่งพากันนะครับ หมายถึงว่ามันเชื่อมโยงกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มันต้องสอดคล้องกันนะครับ ก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปจนกว่าจะ เอื้อจนกว่าจะหมดลมหายใจอะครับ <laughs> ครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ